ฟ้าฝน หลั่งลงมาเจ้ายังหนีไกล หัวใจเกือบแตกสลายเจ็บปวดใจคักอีหลี โอ้ยบ่เข้าใจ เป็นอีหยังคือเป็นแนวนี้ บ่ฟังกันเลยเนาะคนดีก่อนสิไป ฝน เอ๋ยหลั่งลงมาท่ามกลางน้ำตา สิตายหัวใจเมื่อยล้า ทั้งบ่มีไผ โอ้ยมันอุกอังสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่ได้ ลำบากแท้น้อหัวใจ ย้อนคิดนำเขา ยื่นคำขาดให้เฮ็ดตามนั้น คันอายเฮ็ดบ่ได้ บอกให้เอาใจขึ้นไป เมื่อสิ้นซึ่งความสัมพันธ์ ฝน น้ำตาฟ้าหลั่งลงลิน คำเว้าของสายสาวดินคงบ่มีความสำคัญ อุดมการณ์เป็นได้แต่เพียงความฝัน มันทรมาน กับการเจ้าเดินหนีไป
ซึ่งจัดโดยภาคีเครือข่ายมากมายค่ะ โดยมีเจ้าภาพหลักก็คือทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ วันนี้เรามารวมตัวกันอยู่ที่นี่เนื่องจากว่าเราจะได้รับชมภาพยนตร์นะคะ ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่เรียกว่า คนอีสานนะคะ แล้วก็ นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยรอคอยภาพยนตร์เรื่องนี้มากนะคะ นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่องครูของข้อยนะคะ ซึ่งเราจะมาคุยถึงที่มาที่ไปในวันนี้นะคะว่าทำไมถึงได้มีกิจกรรมแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ภาพยนตร์เรื่องครูของข้อยนั้นมีที่มาที่ไปอย่างไรนะคะ ค่ะแนะนำตัวนิดนึงดิฉันชื่อสุมาลีสุวรรณกรนะคะ วันนี้ได้รับหน้าที่เป็น ผู้ดำเนินรายการนะคะจำเป็นแต่เต็มใจ นะคะ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านตามสบายก่อนนะคะ เราขออนุญาตร่วมพูดคุยก็แล้วกันนะคะ เบื้องต้นขอเรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะคะ ท่านสุเทพมณีโชติ นะคะ แล้วก็ขออนุญาตนั่งก่อนนะคะแล้วก็ท่านรองศาสตราจารย์ดร.นิยมวงศ์พงษ์คำรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะแล้วก็ท่านแขกผู้มีเกียรติหลายท่านเดี๋ยวจะขอแนะนำก่อนก็แล้วกันนะคะวันนี้บรรยากาศเราเป็นแบบสบายๆนะคะเพราะว่ามีทั้งท่านที่ยืนและท่านที่นั่งนะคะก็จะทำให้ฟังกันแบบ ต้องฟังกันแบบด้วยความสุขเนาะมันถึงจะได้มีความสุขร่วมกันนะคะ กิจกรรมในวันนี้เป็นกิจกรรมเสวนาหน้าโรงนะคะก่อนที่เราจะเข้าไปชมภาพยนตร์นะคะแล้วก็กิจกรรมในวันนี้เกิดขึ้นเนื่องจากผู้ประสานหลักอย่างเป็นทางการนะคะคุณอีท ชานรงค์ วณิชตระกูลประธานหอการค้าจังหวัดขอนแก่นค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่อีทของเราด้วยนะคะ ก็อยากจะให้คนขอนแก่นได้มีโอกาสดูหนังเนาะนะคะก็เลยกิจกรรมครั้งนี้แล้วก็ก่อนที่จะ ไปสู่การเสวนานะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากพระเอกนะคะพระเอกภาพยนตร์ครูของข้อยนะคะ ท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้คงจะเห็นแล้วว่ามีใครที่หน้าตาฉายแววว่าเป็นพระเอกมากที่สุดนะคะขอเสียงปรบมือให้กับน้องม่อนนะคะจันทสรทวีชัย นะคะ เมื่อกี้มีโอกาสได้คุยกับน้องม่อน เล็กๆน้อยๆนะคะก็บอกว่าน้องดีใจมากที่ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้แล้วก็มีโอกาสมาร่วมงานเทศกาลหนังเมืองแคนนะคะทุกปีเลยมาตั้งแต่ครั้งแรกและครั้งนี้ก็เห็นความยิ่งใหญ่นะคะเห็นความ การได้รับความร่วมมือจากภาคีต่างๆเข้ามาร่วมมือมากมายนะคะก่อนที่เราจะมาเสวนากันนะคะอยากจะให้ ทางคุณอีท
ก็ท่านอาจารย์นิยมวงศ์คงธรรมครับได้กรุณา จัดเรื่องเกี่ยวกับภาพยนตร์และก็เทศกาลต่างๆแล้วก็พระเอกของเรานะครับที่มาร่วมวันนี้ แล้วก็แขกผู้มีเกียรตินะครับผมอยากเรียนให้ทราบว่าพวกเราในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดขอนแก่นเราก็อยู่ทั้งกลุ่มชมรมสมาคมลูกศิษย์พี่ๆน้องๆอะไรมากมาย ก็ภาคเอกชนด้วยนะครับก็เห็น เทศกาลหนังเมืองแคน ซึ่งจังหวัดขอนแก่นได้ริเริ่มและจัดขึ้นและปีนี้เป็นปีที่6ครั้งที่6ก็คือมีการ เริ่มต้นแล้วก็เติบโตมาเรื่อยๆในครั้งที่1เราไปก็ยังงงๆอยู่ครับว่าอาจารย์จะทำอะไรนะครับแล้วก็ครั้งที่2 3 4เริ่มเป็นจริงเป็นจังแล้วก็ ในปีนี้ก็มีการจัดงานที่ยิ่งใหญ่ขึ้นหลังจากที่ผ่านโควิดมาก็เราก็คิดว่าทุกอย่างจะสามารถเดินต่อไปได้ไม่ติดขัดไม่สะดุดเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์นะครับโดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจไม่ใช่เรื่องของผลิตของอย่างเดียวมันเป็นเรื่องของการใส่ความคิดสร้างสรรค์เข้าไปแล้วก็ใส่ซอฟต์แวร์เข้าไปนะครับก็นโยบายของประเทศที่ต้องการพัฒนาเศรษฐกิจสร้างสรรค์ เรื่องของนวัตกรรมทางความคิดนะครับ เรื่องของการมูลค่าสร้างขึ้นมาจาก การที่สามารถบรรยายได้เล่าเรื่องได้นะครับ แล้วก็เราเห็นตัวอย่างดีๆจากหลายๆอย่างหลายๆประเทศที่ใช้เรื่องเหล่านี้ครับเป็นซอฟต์พาวเวอร์เป็นเรื่องที่ทำให้ทุกคนเขาคล้อยตามแล้วก็รู้สึกดีๆด้วยกันนะครับ ก็เป็นที่มาของการจัดงานในวันนี้ครับว่าพวกเราก็อยากจะส่งกำลังใจและผลงานที่อาจารย์เล่าให้ฟังตั้งนานแล้วเนี่ย ผมถามอาจารย์ว่าแล้วหนังที่อาจารย์ทำเมื่อไหร่ผมจะได้ดู <laughs> อาจารย์ก็เก็บไว้ดีมากเลยนะครับทำเชื่อมวัฒนธรรมไทยลาว แล้วก็ถ่ายทอดบรรยากาศกับเรื่องราวของครูของชนบท คือถ้าสมัยตอนเด็กๆ ถ้าดูหนังไทยเราก็จะดูหนังครูบ้านนอก แล้วเราก็จะรู้สึกประทับใจในเรื่องของ ความเป็นครูความเสียสละอะไรต่างๆ แต่บรรยากาศก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่อาจารย์ก็ถ่ายทอดจาก บรรยากาศของประเทศลาว ซึ่งอบอุ่นและเป็นมิตรนะฮะก็เลยถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจับเรื่องนี้ขึ้นมาด้วย แล้วก็ได้มาฉายให้พวกเราดูนะครับ ผมรอดูหลายปีแล้วนะฮะอาจารย์ครับก็วันนี้สมหวังสักทีนะครับ รวบรวมเพื่อนๆมาจัดหนังรอบปฐมทัศน์ให้อาจารย์เข้าโรงได้ ก็เชิญชวนให้ทุกท่านติดตามแล้วก็สนับสนุน เทศกาลหนังเมืองแคนสนับสนุนกิจกรรมของกลุ่ม ผลิตหนังเมืองขอนแก่นต่อไปนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะขอบพระคุณ
ฟ้าฝน หลั่งลงมาเจ้ายังหนีไกล หัวใจเกือบแตกสลายเจ็บปวดใจคักอีหลี โอ้ยบ่เข้าใจ เป็นอีหยังคือเป็นแนวนี้ บ่ฟังกันเลยเนาะคนดีก่อนสิไป ฝน เอ่ยหลั่งลงมาท่ามกลางน้ำตา สิตายหัวใจเมื่อยลาทั้งบ่มีไผ โอ้ยมันอุกอังสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่ได้ ลำบากแท้น้อหัวใจ ย้อนคิดนำเขา ยืนคำขาดให้
นี่คือเพลงประกอบภาพยนตร์นะครับ ท่านชมภาพยนตร์เรื่องนี้ เพลงนี้จะอยู่ในจิตใจของทุกท่านนะครับ ลง YouTube ได้นะครับ ไม่มีลิขสิทธิ์ครับ แต่งโดยไผ่แดงอาสยามนะครับ
บ่ม่วนก็อดฟังเอาเนาะ
รอแล้วยังเสียงดี
ถึกจับจูดถึกจับจูดห้อง ใครที่เราได้ติดตามเนาะเข้าไปเบิ่งใน YouTube ได้เนาะพิมพ์คำว่าฝนน้ำตาเดี๋ยวคันภาษาลาวกับภาษาไทย
ยื่นคำขาดให้เห็นตามนั้น คันอายเห็นบ่ได้ บอกให้เอาใจขึ้นไป เมื่อสิ้นซึ่งความสำคัญ ฝนน้ำตาฟ้าหลังลงลิน คำเบ้าของสายสาวดิน ไร้สิ้นซึ่งความสำคัญ อุดมการณ์เป็นได้แต่เพียงความฝัน มันทรมาน กับการเจ้าเดินหนีไป ปวดใจเหลือเกิน เมื่อเจ้ามาเดินจากลา
ใจหลาย
เพลงประกอบภาพยนตร์นะครับเร็วๆนี้ถ้าทุกท่านแชร์จะดังครับ หรือไม่ก็เปิดลำโพงดังๆขอบคุณพี่ม่อนมากนะครับ แต่งโดยไก่แดงอาสยามนะครับ
ตัวนี้มันมา สู ตัวนี้เสีย
อันนี้ก็อยากแสดงด้วยแต่ไม่รู้จะให้บทอะไรก็เลยเอาไว้ตรงนี้ทิปเป้ช่อง 7อยากมาร่วม ขอตบมือให้ครูของข้อยด้วยครับ ของท่านที่จริงผมไม่ได้
บ่ถูกผู้ใด บ่ฮู้ดอกลาเจ้างามบาดตา
หวังว่าเด็กๆที่ดูที่
บาดใจ ทั้งสิ่งตาโน
ครูนะครับ เราก็จะมีครูของเราครูของเราจะอยู่ทุกที่นะครับ ไม่ใช่แค่ที่ผมนะขอบคุณทุกคนครับ
หนังสร้างเมื่อ9 ปีที่แล้ว ค่ะ
ขอบใจหลายเด้อที่ทุกคนมาให้กำลังใจนี่รู้สึกดีใจดีเพราะว่าตั้งใจมาเนาะเห็นอาจารย์บอกว่าจะได้เข้าสารอยู่โฮงแล้วก็มีหลายคนมาเบิ่งมื้อนี้ขอบใจขอบใจแท้เนาะ9
ไม่จ้ะ
ปีที่รอคอย <laughs> ขอบใจหลาย
สิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่ได้ ลำบากแท้น้อหัวใจ